ครับสวัสดีครับ OHM Toy Channel นะครับ วันนี้มีงาน Heimdall มาให้ดูนะครับ ก็เป็นงานของ Toy Era นะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องกันก่อนครับ ก็ต้องถ่ายแบบนี้นะ <laughs> เพราะว่า กล่องใหญ่มากสูงมากนะครับ รายละเอียดนะครับ ก็ไม่ได้หวือหวาเลยนะครับของกล่องนะฮะ เป็นสีดำนะครับ ตัดเงานะฮะ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสีทองนะครับ เหมือนไอ งานทอนะฮะ อันนี้ด้านหลังนะครับ ครับ เปิดกล่องมาก็จะเป็นโฟมดำๆนะฮะ อ่า โอเคครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ ตัวหุ่นก็ยืนตั้งง่าสวยงามเลยนะฮะ แววตาได้เลยครับ เหมือนในหนังเลย มือแถมให้มา สองคู่นะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ ของหุ่นก็จะมีฐานนะครับ แล้วก็ดาบนะฮะ นี่ เดี๋ยวเรามารีวิวของกันครับ ครับ ในส่วนของของแถมมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ขาตั้งนะฮะ ขาตั้งลายสวยงามมากนะครับ ตอนที่ทำสะพานสายลุงนะครับ วาร์ปไปนู่นไปนี่นะครับ ก็โอเคเลย เป็นกระดาษทรายเลยนะ ขาตั้งก็ปกตินะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ มือนะครับ มือแถมให้มา สองคู่นะครับ ก็จะเป็นมือกำมือกำหมัด มือกำหมัดนะครับ มือกำหมัดคนดำนะฮะ แล้วก็ มือ จับดาบจับมีดนะฮะ สวยงามเลยนะครับพ่นสีดำนะครับอ่าผิวดำเนาะ นะครับ สวยงามเลย แล้วก็มีดนะครับ มีดดาบยาวมากนะครับ นี่เป็นอลูมิเนียมนะ หนักมากเลยนะครับ เนี่ยฮะดีดให้ดูเลยนะฮะดีดให้ฟังเลย นะครับ ยาวแหลมอันตรายอยู่นะ คมนะ คมเนี่ย นะครับ ต้องระวังเวลา ตั้งโชว์หรือว่า ให้ใครจับนี่คมทุกอย่างเลย แล้วก็ดาบหนึ่งคู่นะครับ ที่พกติดเอวด้านหลังนะฮะ ดาบสั้นมีดสั้น นะครับ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันโอ้ยทำมาดีมากเลย พ่นสีพ่นสันดีมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของหุ่นกันว่าเป็นอย่างไรครับ ครับรายละเอียดของหุ่นนะดูหน้าเหมือนจริงมากเลยดูตาดิฮะ หมวก สวยงามนะครับ เกาะไหล่นะครับเป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกธรรมดา อันนี้ก็ไม่รู้ว่าหนังจะลอกไหม <laughs> อันนี้ก็เริ่มหลุดแล้วนะครับคือตัวนี้มันมานานแล้วเนาะ นะครับมานานแล้ว ผ้าก็คล้ายๆกับโลกิ คล้ายๆกับทอนะครับ ขาเป็นสีทองนะครับ ด้านหลัง ก็ทำสมจริงจริงๆนะผมว่าลงสีลงสันไม่ใช่แค่ทองมันเป็นทองแบบ เหมือนโลหะนะฮะ อาจจะติงนิดหน่อยตรงนี้น่าจะอยู่กล่องนานนะฮะ ตรงนี้บุบลงไปนะครับ ด้านหลังนะครับมีลอกนะตรงนี้ คือที่ลอกเพราะว่าลองลองขยับแขนเนี่ย ลอกเลยนะครับ น่าจะเป็นข้อเสียนะจุดเสียนะใครที่เก็บนี่ต้องระวังเลย นะครับงอมากตั้งท่ามากเนี่ยผมว่างานเข้าเลย ขานะฮะด้านหลัง สวยงาม นะครับ อ่ะมาดูจุดขยับกัน หัวนี่คือหมุนได้เพราะมันถอดได้นะหัว นะครับหมุนได้รอบเลยนะครับ อ่ะแขนล่ะติดแน่นอนติดตรงนี้ ได้นะครับแต่ตึงนะฮะแขนนะครับอ่ะ พับได้นะครับ มือหมุนได้รอบอยู่แล้วเพราะมันเปลี่ยนได้นะครับ อ่ะเอวล่ะเอวหมุนได้ หมุนได้แต่ว่าผ้านี่จะไปไอ้นี้จะหลุดนะ ต้องระวังนะครับ ก้มได้เงยได้ปกตินะครับเพราะเป็นข้างในเป็นหุ่นปกติแหละฮะถ้าใครเคยซื้อหุ่นมาใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็เหมือนกัน นะครับ ขาล่ะเหมือนกันยกได้นะครับ ทางขาได้แต่ติดนะฮะ ติดติดของจริง ยกก็ติด ขาก็พับได้ปกตินะ คือมันได้หมดแหละครับทุกองศาแหละเพราะว่าเป็นข้างในมันเป็นตัวหุ่นเนาะแต่มันจะติดผ้ากันหมดเลยครับทั้งทอหรือโลกิที่เคยรีวิวไป นะครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับ โลกิกับทอดูดิว่าจะเข้ากันไหมนะครับครับก็มายืนเปรียบเทียบกันแล้วเข้าพวกกันทีเดียวเลยนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ สำหรับคนที่เก็บพวกเทพนะ <laughs> ก็เอามายืนเคียงข้างกันแล้วดูแล้วก็ครบเซตเลยนะครับในส่วนนี้นะครับขาดโอดินนะ โอดินสันนะครับก็ เป็นอะไรที่ เอาไป ตั้งโชว์แล้ว รู้สึกว่า ดูวิบวับนะ <laughs> เรื่องชุดเรื่องอะไรเนี่ยผมว่าโอเคเลย ศึกมหาเทพเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อ สนใจนะครับในส่วนของฮัมดาวนะครับก็สามารถ search หาใน อ่า Facebook นะครับหรือ อ่า Shopee Lazada ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า